มันใหญ่ไป ต้องทำหมดนี่แหละค่ะ พอดีจะลองดูว่าตันต้นๆนะคะ จะแห้งแล้วจะได้กี่กิโลนะคะ เราก็ลืมให้เขาสับไว้เรื่อยๆเลย อ๋อก็จะมีคาดแถมด้วยใช่ไหมคะ มีมีคาดด้วย แล้วก็มีเครื่องพร้อมหมดเลย